รอบนี้นะคะเขาออกมาเป็นงานผิวที่มันมีความบางเบาขึ้นนะ แต่เขาก็ยังบอกว่างานผิวในของเขาอ่ะยังติดทนแล้วก็คุมมันดีอยู่นะคะ กับดูการปกปิดนะคะตรงนี้ เห็นปะ เห็นปะแอบติดส้มเบาๆนะ อันนี้ถ้าพูดกันตามตรง จุดที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่คือเรื่องของชอบมาก finish ดี เนื้อบางเบากลืนผิวนะคะ แต่ว่ายังให้การปกปิดที่จึ้งอยู่นะ สวัสดีค่ะกลับพบกับบิ๊กแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวของเล่นตัวใหม่นะเป็นงานผิวจากแบรนด์ที่บิ๊กคุ้นเคยนะคะ แล้วก็ cushion ของเขาอ่ะบิ๊กเคยรีวิวไปแล้วชื่นชอบมาก และบิ๊กก็เคยรีวิวแป้งพับผสมรองพื้นของเขาไปแล้วเหมือนกันนะอันนั้นก็ชอบมากเหมือนกัน เป็น cushion กับแป้งพับผสมรองพื้นที่ราคาถูกและดี แต่ว่าผลลัพธ์คือจึ้งปกปิดคุมมันติดทนดีมาก รอบนี้นะคะเขาออกมาเป็นงานผิวที่มันมีความบางเบาขึ้นนะ แต่เขาก็ยังบอกว่างานผิวในของเขาอ่ะยังติดทนแล้วก็คุมมันดีอยู่นะคะ กับน้อง Skintint ตัวนี้เลย Skintint ขนมปังจากแบรนด์ Glad2glow นะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะว่า Skintint ตัวนี้จะปกปิดมากน้อยแค่ไหนคือรอยสิวเยอะมากจะเอาอยู่หรือเปล่า และคนหน้ามันแบบบิ๊กตลอดทั้งวันจะคุมมันติดทนมากน้อยแค่ไหนก็ไปลุ้นกันในคลิปนี้นะคะ ก่อนจะไปดูรีวิว ทิ้นต์ขนมปังจาก Glad2glow ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่า ทิ้นต์ขนมปังจาก Glad2glow ใช้จริงกับคนหน้ามันรอยสิวเยอะฉ่ำแบบนี้จะเป็นยังไง วันนี้เราอยู่กับ Glad2glow Flawless Blurring Skin Tint เขามีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะคะ ส่วนตัวบิ๊กใช้มันเบอร์ 01N นะ ราคาก็คือน่ารักมาก 199 2 แบงแบงมีทอน คือราคาถูกและดีหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันตอนใช้จริงเนาะ packaging เขาน่ารักนะเนี่ย ดูสิ เหมือนเป็นห้อยกระเป๋าได้ด้วยนะ เวลาหมุนออกมาก็จะเจอนี่หลอดบีบแบบนี้นะคะ น่ารักดีเลยอะ่ะ วัยใสวัย teen มาก Glad2glow นี่นะเบอร์ 01 ก็เป็นประมาณนี้ นี่เฮ้ยกลืนผิวเนื้อดีมากแล้วเกลี่ยง่ายมาก เอาจริงทางแบรนด์เคลมว่าสามารถใช้นิ้วปัดๆได้เลยนะ แต่ส่วนตัวแล้ว bbingbig ใช้จริงก็คงต้องใช้แบบพับลงนะ เพราะไม่ชอบให้นิ้วเปื้อนนะใครเป็นเหมือนกันบ้างคอมเมนต์มาหน่อย ก่อนจะไปลองใช้จริงนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงคำเคลมดีกว่าว่าเขาเคลมเรื่องอะไรบ้าง ทิ้นต์ขนมปังตัวนี้จาก Glad2glow นะคะ เขาว่าปกปิดติดทนเนื้อบางเบานะ แล้วก็ติดทนยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเลย เขาเป็น Skintint สูตรไฮบริดนะคะ 3 in 1 คือตัวนี้มีส่วนช่วยในการเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย 3 in 1 ที่บิ๊กบอกไปนะคะ เพราะเขาเป็นทั้ง primer นะ base makeup แล้วก็มอยเจอไรเซอร์เขามี Air Fit Technology นะคะทำให้เนื้อ Skintint ตัวนี้คือบางเบากลืนผิวแนบผิวมาก และยังมี T-Roller Grinding Technology นะคะทำให้เม็ดสีมันละเอียด pigment สีมันแน่น ไม่ต้องลงเยอะก็ได้การปกปิดแล้วเนื้อรองพื้นแบบทำให้ Skintint นะคะ ไม่คราบแล้วก็ไม่ตกร่องอีกต่างหาก และสุดท้ายนะคะมี 3D Sculpting Makeup Technology นะคะทำให้เมคอัพเราติดทนนานตลอดทั้งวันนะ 12 ชั่วโมงอย่างที่บิ๊กบอกไป และยังมีส่วนช่วยในการแบบเบลอรูขุมขนได้ด้วยนะคะคำเคลมคร่าวๆก็มีประมาณนี้ ไม่รอช้ามาลองใช้จริงกันเลยดีกว่าว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงจะจึ้งเหมือนคำเคลมหรือเปล่า ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture บนหน้านะ เดี๋ยวขอลงหน้าฝั่งนี้ก่อนเลย เพราะว่ารอยสิวเยอะมาก ก็จะบีบไปที่หลังมือก่อนนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยวนๆ warm เนื้อน้องเขาก่อน แล้วก็ปาดไว้ที่ผิวเลยนะมาดูว่าจะเป็นยาการปกปิดจะเอาอยู่ไหม เพราะว่า skin tint เราก็ต้องนึกถึงอะไรที่มันดูมีความแบบบางๆ เบาๆ เป็นธรรมชาติเนาะ แล้วก็ใช้พัฟซุปเปอร์มัมตบเหมือนเดิม ดูการปกปิดนะคะตรงนี้ เห็นปะ เห็นปะ คือเป็น skin tint ที่เนื้อบางเบาตามสไตล์ skin tint นะ แต่ว่าให้การปกปิดที่จึ้งมากอ่ะ ไอตัวอะไรนะ roller grinding makeup อะไร sculpting สักอย่างหนึ่งที่เขาใส่มา มันดีอ่ะ มันแบบเห็นผลเห็นปะคือลงไปแล้วอ่ะ มันได้pigment สีที่แน่นแต่ว่าบางเบาทำให้การปกปิดเนี่ยมันจึ้งมันแบบเนียนกริบเลยแกเห็นปะผิว before after อ่ะ คือ your skin but better มาก คือชอบมากอ่ะ ดู คือให้การปกปิดดีนะ แต่ว่าไม่โป๊ะดู ชอบมากการเบลอผิวต่างๆ ก็คือทำได้ดีมากเนี่ย เบลอรูขุมขนหลุมสิวได้ดีเลย เนื้อบางเบากลืนผิวมาก หรือใครรู้สึกว่า เฮ้ย bbingbig ลงแน่นไปหรือเปล่า มันสามารถลงแบบบางๆ เบาๆ ได้อีกนะ คือใครอยากได้ feel ที่มันแบบบางกว่านี้ เบากว่านี้ก็ลงได้ แต่เนี่ยบิ๊กลงแบบเต็มประสิทธิภาพให้ดูเลยว่าน้องเขาปกปิดได้ประมาณนี้ ซึ่งตอนที่บิ๊ก wear test นะบิ๊กก็ลงประมาณนี้แหละ finish ก็ดีนะ เห็นปะว่ามันมีความแบบ matte แต่ว่าดูไม่แห้ง เพราะว่าเขาใส่พวก squalane เข้ามานะคะ ในการเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว นี่สีเบอร์ 01N ก็คือพอดีหน้ามาก แต่undertone สีจะมีความแบบงงๆนิดนึง คือมันก็ไม่ได้เหลืองซะทีเดียว คือมันไม่ได้เหลืองแบบรองพื้นงานผิวแบรนด์ไทย มันจะมีความแบบแอบติดส้มเบาๆนะ อันนี้ถ้าพูดกันตามตรง จุดที่รู้สึกว่าเออยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่คือเรื่องของเฉดสี แต่ความสว่างนี่คือพอดีหน้าเห็นปะ ปกปิดดี เนื้อบางเบา เบลอผิวสวยนะคะ แล้วก็finish สวย คือภาพรวมเป็นงานผิวอีกตัวหนึ่งที่ให้ผิวสวยเลย อ่ะ เดี๋ยวลงครั้งหนึ่งกันนะคะ คือบิ๊กเพิ่งมาตระหนักรู้ได้ว่าตัวเองเป็นคนชอบแต่งหน้ามาก เพราะเมื่อวานคือไม่ได้แต่งหน้านะคะ แบบพักหน้าหนึ่งวัน แล้วคือสภาพหน้าคือไม่ได้เลยอ่ะ ไม่สวยเลยนะ แล้วรู้สึกว่าเออการที่เราแต่งหน้ามันทำให้เราสวยและมีความมั่นใจมากขึ้นนะบิ๊กก็เลยตั้งปณิธานกับตัวเองว่าต่อไปจะแต่งหน้าทุกวัน เพราะไม่แต่งหน้าแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยใส่แมสใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ย fail มากนะ ดังนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สวยนะคะ รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจ ลองลุกขึ้นมาแต่งหน้าดู เพราะแต่งหน้าแล้วมันสวยอ่ะ ก็แต่งไปเถอะเนาะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ส่วนใครไม่รู้ว่าจะมีงานผิวตัวไหนที่เลิศเลิศปังปังใช้ง่ายนะ มือใหม่มือโปรใช้ได้ทุกลุคไม่ว่าจะเป็น everyday look glam look ตัวนี้เลย ใช้ออกงานได้ หรือว่าจะใช้แบบบางๆ เบาๆ เป็น everyday use ก็ได้เช่นกันนะคะ นี่เพราะว่าให้ผิวที่แบบเนี่ยสวยมาก คือถ้าลงตึบๆ แน่น ๆ แบบนี้คือออกงานได้เลยนะ และแอบ spoil ว่าติดทนดีมากใช้จริงแล้วแบบไม่เซ็ตแป้งนะทุกคน 10 ชั่วโมงคือเอาอยู่ แต่เดี๋ยว มี wear test ให้ดูแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะนี่แต่ว่าตอนนี้ลงไปแล้วทั่วหน้าให้เพื่อนดูนะคะสำหรับ Skintint ขนมปังจาก Glad2glow นะให้ผิวที่แน่นฟูแบบขนมปังฟาร์มเฮาส์เลยเนาะฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้าเนาะผิวสวยมากนี่เห็นไหมเพื่อนๆว่าอยากชอบไม่ชอบราคาแค่แบบ199 2แบงๆมีทอนหน่อยแก งานผิวมันเลิศมันปังนะ Glad2glow ไม่เคยทำให้ผิดหวังอ่ะก็เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยเป็นไงบ้างแกดูงานผิวสิมันสวยมากคือไม่ต้องเซ็ตแป้งเลยนะเพราะว่าติดทนทั้งวันแน่นอนบิ๊ก wear test มาแล้วนะผิวมันสวยแบบนี้เลยคือชอบมาก finish ดีเนื้อบางเบากลืนผิวนะคะแต่ว่ายังให้การปกปิดที่จึ้งอยู่นะลงเบาๆก็ได้ลงแน่นๆตึ๊บๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับ Skintint ขนมปังจาก Glad2glow นะคะราคาถูกและดีต่างหากเนาะถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อว่ามันผิวสวยเราทั้งวันเดี๋ยวไปดู wear test กันเนาะว่าจะเป็นยังไงซึ่ง wear test น่ะเป็นคลิปที่บิ๊กถ่ายสต็อกไว้แล้วนะคะถ้ามันแบบดูเหมือนคนละวันกันก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าถ่ายคนละวันกันจริงๆ กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 18:21 น.นะคะ ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงนะ บิ๊กแต่งหน้าไปน่าจะประมาณ 7 เกือบ 8 โมงประมาณนี้นะคะ เมื่อตอนเช้านะ ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงกับ Glad2glow นะ ทิ้นขนมปัง ถ้าจำไม่ผิดนะ เขามี AK ว่าเป็นทิ้นขนมปัง ผลลัพธ์ 10 ชั่วโมง กับคนหน้ามันแบบบิ๊ก และวันนี้ไม่ได้เซตแป้งด้วย ตอนแรกตั้งใจว่าจะเซตแป้ง แต่พอเหมือนแบบแต่งหน้าลง blush on แบบฝนเอยได้ไป contour ไปอ่ะ มันก็รู้สึกว่ามัน matte แล้วก็เลยไม่ได้ลงแป้งนะครับวันนี้ แล้วก็รู้สึกว่าผลลัพธ์แบบไม่ลงแป้ง 10 ชั่วโมงก็คือผิวสวยเลยนะ ความมันก็ไม่ได้เยอะเลย ตอนแรกแอบกังวลใจอยู่ว่ามันจะคุมมันหรือเปล่า สรุปแล้วรู้สึกว่าผิวหน้า matte ดีทั้งวัน แล้วก็คุมมันจึ้งสอบผ่าน แล้วก็ไม่หยิ่วไม่หยาด้วยอ่ะ บอกตามตรงเลยว่างานผิวของ Glad2glow อ่ะ ลองมาตั้งแต่ cushion มาแป้งพับสำรองพื้น มา tint ตัวนี้อีกอ่ะ คือชอบเลย ทำดีทำจึ้งมาทุกตัวนะคะ แล้วบิ๊กรู้สึกว่าตัวเนี้ยบิ๊กชอบมากกว่าของ Skintific อีกนะ ตัวหลอดสีน้ำเงินตัวนั้นบิ๊กรู้สึกว่าไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ แต่ตัวเนี้ยคือว้าวเลย เพราะว่าเนี่ยได้หน้าที่ดูนวลเนียนตลอดทั้ง 10 ชั่วโมงนะคะ ไม่หยิ่วไม่หยาคุมมันดีอีก ไม่เซ็ตแป้งก็ยังรู้สึกว่ายังผิวสวยทั้งวันน่ะแก สอบผ่านเลย ทางแบรนด์น่ะเขาเคลมว่าตัวเองติดทนคุมมันที่ 12 ชั่วโมงเนาะ แต่ส่วนตัวบิ๊กก็ 10 ชั่วโมงก็ได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะ และบิ๊กรู้สึกว่าหน้าเนี้ยอาจจะใช้ได้ต่ออีกยาวๆ เดี๋ยวลองมาซับหน้าด้วยทิชชู่ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ซับหน้าแล้วนะคะ หน้ากลับมา matte เนียนสวยเหมือนตอนเช้าเลยนะ คือชอบมากอ่ะ งานผิวสวยมากเลยอ่ะ Amazing Thailand สุดๆเลยแกดูดิหน้ามันดูนวลเนียนดีมากเลย แล้วก็ไม่มี cushion หลุด cushion แหว่งนะ และมีหลุดติดทิชชู่เท่านี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะคะ ไม่มากไม่น้อย ภาพรวมคือโอเคเลย ไม่แน่ใจว่าเขาเคลมเรื่องการกันน้ำกันเหงื่อไหมนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง คือเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะ คือคลิป part ตอนเย็นอะถ่ายก่อนคลิป part ตอนเช้านะ ไม่ต้องแปลกใจไปถ้ามันจะดูแบบอุ๊ยไม่ค่อย continue หรือว่าบิ๊กมีความงงๆเขาไม่ได้เคลมเรื่องการกันน้ำกันเหงื่อนะ คือจะเคลมเรื่องการติดทนแล้วก็ควบคุมความมันซะส่วนมากเป็นหลักอะแต่bbingbig ก็ขอมาทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อจำลองหน่อยแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าผิวมันสวยดีมากเลย น่าจะกันน้ำกันเหงื่อได้ดีอะมาลองกันดู นี่ฉีดน้ำไปแล้วนะคะ คือน้ำแทบจะไหลทิ้งออกไปเลยอะ่ะ ไม่มีแบบน้ำบนหน้าสักเท่าไหร่นะ ถือว่ากันน้ำโอเคสอบผ่านในระดับหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่จบเราต้องมานี่ซับหน้าด้วยทิชชู่กันต่อ เป็นไงบ้าง อ่ะ ดูซิ กันไม่กัน กันน้ำกันเหงื่อค่ะ ไม่หลุดไม่แหว่ง คือกันน้ำกันเหงื่อจริง คือประทับใจชอบมาก ใครที่รู้สึกว่า เออแต่มีคนหน้ามันเหงื่อออกง่าย อยากได้อะไรที่มันดูติดทนน่ะ ตัวนี้คือตอบโจทย์ Skin Tint จาก Glad2glow เอาจริงบิ๊กได้ลองทั้งแบบลงแบบตึบๆ แน่นๆ ก็ให้งานผิวที่ดูแบบ full coverage ดูเป็นลุคแบบ glam ๆออกงานได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ที่มันดูบางเบาเห็นปะเนี่ย ลงแบบบางๆ เบาๆ ใสๆ เป็น feel skin tint แบบ I woke up like this ผิวเราดีตั้งแต่เกิด my second skin อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ทำได้เช่นกัน อยู่ที่น้ำหนักมือที่เราจะลงเลยนะคะ ได้ผิวสวยทั้งคู่เนี่ย มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับ Skin Tint ขนมปังจาก Glad2glow นะคะ แต่ละจุดไม่ให้คะแนนไงบ้างค่ะ 1 ในส่วนการปกปิดนะ ตัวนี้บิ๊กบอกเลยว่าถึงเขาจะเป็น skin tint นะแต่การปกปิดนี่คือไม่น่าเกลียดเลย ปกปิดถือว่าจึ้งถือว่าปังถือว่าสอบผ่านเลย เก็บรอยต่างๆบนหน้าได้ดีมาก แต่ถ้าเป็นแบบสิวอักเสบหรือสิวนูน 3D อ่ะก็อาจจะยังแบบเห็นแอบโผล่ขึ้นมาได้บ้างนะคะ แต่ถ้าภาพรวมรอยดำรอยแดงรอยสิวเก่าอ่ะคือเก็บอยู่เก็บครบเลย คะแนนการปกปิดนี้บิ๊กให้ไปเลยที่ 9.75 เต็ม 10 ค่ะ 2 ในส่วนความบางเบานะคะ ถึงแม้ว่าการปกปิดจะเป็นแบบเหมือน full coverage เนาะ แต่เนื้อเขาบางเบาเหมือน feeling การใช้ skin tint หรือว่า tinted moisturizer เลยนะ คือเนื้อบางเบาแบบนั้นเลยเนี่ย มันบางกลืนผิวมาก คือลงบางๆก็แบบบางแบบสุดๆ ลงแบบตึบๆ แน่นๆ ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักหน้าจนเกินไปนะคะ ผิวยังหายใจได้อยู่ ความบางเบาเอาไปเลย 10 เต็ม 10 ไม่หักค่ะ ข้อ 3 ในส่วนความติดทนนะคะ นี่ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงไม่เซ็ตแป้งนะคะ วันนี้ก็มีเหงื่อบ้างกรุบกริบแต่อาจจะไม่ได้เหงื่อเยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อจำลองให้เพื่อนๆดูไปแล้วเนาะว่ามันกันน้ำกันเหงื่อจริง ภาพรวมความติดทนนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่าติดทนติดแน่นดีเห็นปะเนี่ยหน้ายังผิวสวยหน้าแน่นอยู่เลยนะความติดทนก็10เต็ม10ไม่หักค่ะข้อ4ในส่วนการควบคุมความมันแกมันเป็นจุดที่รู้สึกว่าโอ๊ยทำดีทำจึ้งเป็นจุดที่ตอนแรกรู้สึกว่ากังวลใจว่ามันจะคุมมันไม่จึ้งคุมมันไม่ปังใช่ไหมแต่สรุปแล้วคนหน้ามันแบบบิ๊กและวันเนี้ยอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะค่อนข้างเอือดแต่หน้าไม่ได้เอือดเลยเพราะว่าน้องเขาคุมมันเลิศถึงแม้ไม่เซ็ตแป้งก็เถอะนะในหน้าที่แบบว่าผ่านไปแล้ว10ชั่วโมงผิวก็ยังสวยดีอยู่ก็มีความมันขึ้นมาบ้างกรุบกริบให้พอรู้ว่าบิ๊กเป็นคนหน้ามันแต่มันไม่ได้ทำให้หน้าเราดูเอือดหน้าเราดูแย่หรือว่าเฮ้ยbbingbig เอากระดาษซับมันไหมไม่ถึงขนาดนั้นนะคะถือว่าตัวนี้คุมมันสอบผ่านเลยการนั้นการคุมมันบิ๊กให้ไปเลยที่ 9.5 เต็ม 10 ค่ะข้อสุดท้ายนะคะเรื่องของความผิวสวย Skintint Skintint ขนมปังจาก Glad2glow นะขอส่องกระจกอีกทีหนึ่งได้ปะก่อนจะให้คะแนนในเรื่องของความผิวสวยแกผิวสวยจริงคือมันแบบไม่หยือไม่หยาแล้วมันแบบให้หน้าที่ดูแบบนวลเนียนดีมากอ่ะคือในกล้องสวยยังไงตัวจริงก็สวยแบบนั้นนะและสีคือไม่ drop ตลอดทั้งวันเลยชอบมากผิวสวยดีเบอร์ผิวสวย finish ก็ดีไม่ matte ไม่แห้งเกินนะคะเนื้อบางเบากลืนผิวธรรมชาติอีกตัวนี้คือตอบโจทย์ในเรื่องความผิวสวยเลยภาพรวมความผิวสวยผ่านไปแล้ว10ชั่วโมงกับ Skintint ขนมปังจาก Glad2glow ไปให้คะแนนอยู่ที่ 9.75 เต็ม 10 ค่ะใครอยากลอง Skintint นะคะแต่รู้สึกว่าอุ้ย Skintint บางตัวมันจะบางเบาเกินไปหรือเปล่าไม่ติดทนหรือเปล่าน่าจะหยาจะหลุดจะล่อนตอนท้ายวันหรือเปล่าอยากให้ลองตัวนี้รับรองว่าปัญหาที่เพื่อนๆกังวลใจในส่วนของ Skintint น่ะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็น Skintint ที่ให้การปกปิดนะลงเบาๆก็ได้ลงตึบๆก็ได้แต่ว่ายังติดทนดีอยู่ผิวหายใจได้นะสีไม่ drop คุมมันดีอีกต่างหากใครหน้ามันอะไรแบบเนี้ยคือใช้ได้ใช้รอดแน่นอนและพี่รู้สึกว่าเนื้อตัวเนี้ยเขามีความ friendly นะไม่ใช่คนหน้ามันแบบเดียวที่ใช้ได้คนผิวผสมผิวแห้งก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะและราคาคือน่ารักอีกต่างหาก199ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ199 บาทราคาคือดีมาก2แบงค์แดงมีทอนนะคะใครสนใจ YouTube Shopping มีปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะคลิปนี้ทาง Glad2glow ส่งมาให้รีวิวใน TikTok นะคะแต่ว่า YouTube คือพื้นที่อิสระและบิ๊กก็รีวิวแล้วก็ wear test ด้วยตัวเองนะคะผลลัพธ์คือประทับใจจนอยากมาพูดมาส่งต่อสิ่งดีๆให้เพื่อนได้ดูกันนะคะดังนั้น support ช่อง bbingbig นะคะตามตะกร้าที่บิ๊กปักไว้ให้ก็เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย